เข้าสู่ข่าวติดปากครับทุกวันศุกร์ฮะเรามีนัดกับน้องเพชรแมนนะฮะแล้วน้องเพชรแมนมาเมื่อไหร่ก็จะนำของกินของอร่อยมาฝาก
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ดูท่าทางน้องเพชรแมนเต้นอะออกไปทางอิตาเลียนิดหนึ่งนะฮะนายจ๋านะฮะเพราะว่าวันนี้น้องเพชรแมนนะฮะจะพาไปกินโรตีนะฮะ
ค่ะ
สูตรต้นตำรับนะครับจากปากีสถานนะฮะเขาว่ารสชาตินี่โอ้โหอร่อยมากทีเดียวไปดูกันเลยครับว่าจะอร่อยสมชื่อหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านเดลาโรตีครับแปลว่าเรือนรับรองแขกในภาษาปากีสถานนะครับตั้งอยู่บนถนนวงศาโรจน์ครับตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับเป็นร้านโรตีเจ้าดังฮะสืบทอดต้นตำรับจากบรรพบุรุษครับซึ่งเป็นชาวปากีสถานรุ่นที่1ฮะย้ายมาลงหลักปักฐานในเมืองไทยฮะเมื่อ 80 ปีก่อนนะครับก็ส่งต่อความอร่อยฮะจนถึงปัจจุบันนะฮะที่เราไปถ่ายนี่นะฮะรุ่นที่ 5 แล้วนะครับจุดเด่นฮะอยู่ที่แป้งโรตีเหนียวแล้วก็นุ่มฮะทอดจนกรอบนอกนุ่มในนะ
อือหื
เห็นแล้วก็อยากกินทีเดียวนะฮะนอกจากนี้ยังมีการสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆฮะเอาใจลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรตีมะพร้าวอ่อน
อ อ่า
โรตีตัดกรอบนะฮะโรตีฮอทดอกโรนะฮะโรตีระเบิดชีสนี่น่าจะถูกใจน้องลูกปัดนะ
โอ้ย
โรตีสลัดทูน่าก็มานะพิซซ่าก็มีนะฮะและอีกอื่นอีกมากมายนะครับราคาขายก็เริ่มต้นเพียงแค่15
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะครับนอกจากโรตีแล้วนะฮะจะถูกปากถูกคอลูกค้าแล้วนะครับยังมีนี่อีกฮะ ชาเดลานะฮะ
ค่ะ
หรือหลายคนเรียกว่าชาแขกครับชาแขกเนี่ยนำเข้าจากอินเดียนะฮะถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนชาไทยแต่ว่าชาเดลาเนี่ยมีความเข้มมีความข้นแล้วก็หอมกว่านะฮะนี่ดูสิหอมไหมนี่กาแฟก็มาเหมือนกันนะครับกาแฟสดก็มีชามะนาวก็มีชาเขียวก็มีโกโก้นะฮะอิตาเลียนโซดาทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นที่35 บาทลูกค้าสามารถนั่งทานที่ร้านได้ทานไปปุ๊บถ่ายรูปเซลฟี่นะฮะมุมไหนชอบใจก็ว่ากันไปนะครับนี่ใครว่างนะไปอุดหนุนกันได้นะฮะร้านเดลาโรตีนะครับเปิดให้บริการนะทุกวันนะ11 โมงจนถึง2 ทุ่มนะฮะไปไม่ถูกโทรไปก่อน
ค่ะ
099 226 0173 นะฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ